เอาละในวันนี้เราจะพาไปทัวร์มัสยิดในเกมซากุระกันนะครับ และขอบอกว่ามัสยิดในครั้งนี้สวยมากๆ เหมือนมัสยิดของจริงเลย อ่ะ รุ่นพี่คะเดี๋ยวเราไปดูมัสยิดกันเลยดีกว่าไหมคะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ได้ค่ะ วันนี้เรามาในธีมชุดอิสลามนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามัสยิดที่เราจะไปเที่ยวชมกันเนี่ย มันเป็นยังไง อ่า ทุกคนคะ ตอนนี้ฉันกับรุ่นพี่มาถึงมัสยิดแล้วนะคะ ดูสิเวอร์วังอลังการมากๆเลยค่ะทุกคน ใช่ครับ เวอร์วังอลังการมากๆ นี่นะคะ ดูรอบๆเลยค่ะ ทุกคนคือว่าเขาสร้างมัสยิดนี้ได้สมจริงมากๆเลย สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะ โอเคครับ ไปค่ะ เดี๋ยวฉันพาทัวร์เอง ด้านหน้านี้บรรยากาศแจ่มใสมากๆเลยค่ะ มีก๊อกน้ำด้วย แล้วก็มีพวกดอกไม้ประดับด้านหน้ามัสยิดนะคะ ตรงนั้นก็เหมือนกันค่ะ ตกแต่งเหมือนด้านนี้เลยเมื่อกี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในมัสยิดกันเลยดีค่ะ ว่าเขาได้ตกแต่งอะไรบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ รุ่นพี่ตามมานะคะ ครับเอ้ยผมขออยู่ด้านนอกดีกว่านะครับ ผมขอไม่ตามไปค่ะ ด้านหน้านี้ ด้านในนี้ก็จะมี นี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นม่านเนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวกอะไรอ่ะ เป็นม่านใช่ไหมมันเป็นม่านไว้ปิดเปิด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนเป็นป้ายนะ ก็จะเป็นภาษามาลายู เป็นภาษาอิสลามนั่นเอง เป็นภาษารัสเซียอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพรมใช่ไหมไว้ที่นั่ง แล้วก็ตรงนี้สำหรับผู้แบบมาประชุมกับพวกอิสลามอะไรแบบนี้นะ นี่นะแบบใครที่อยากมาแบบเข้าศาสนาอิสลามก็แบบนำมาในนี้ได้เลย เหมือนจะละหมาดอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีนาฬิกานะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเหมือนกันเลยเนาะ อ่า นี่ ตอนนี้เราก็พาได้พาทัวร์มัสยิดที่นี่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าทุกคนอยากให้พวกเราไปทัวร์ที่ไหนกันอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปช่อง Keng the Sakura เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย